พี่หนิงหายอ่ะ
โอ้ ยังอยู่กลางทะเลทรายในร่ม เนี่ยฮะได้ของมานี่เห็นไหม เนี่ย หนูขอออกจากไลฟ์สดนะอ๋อได้เลยครับไม่เป็นไรครับออกก่อนได้เลยพอดีเดี๋ยวพี่นัทจ๋าก็จะเลือกร้านที่นี่เสร็จแล้วก็จะกลับบ้านละตอนนี้ก็จะเที่ยงละ ใกล้เวลาพักเที่ยงละกินข้าว <laughs> ขอบคุณมากเลยนะครับที่ ขอบคุณน้องมีตังด้วยนะครับที่เข้ามารับชมพี่นัทจ๋านะครับขอบคุณมากเลยนะครับบ๊ายบายนะครับน้องมีตัง เอ่อเป็น ตลาดปัฐวิกรณ์นะครับตลาดปัฐวิกรณ์อยู่ถนน เกษตร นวมินทร์นะครับ เกษตรนวมินทร์นะครับปักหมุดมาก็ได้พิมพ์ว่าตลาดปัฐวิกรณ์นะครับมาได้อยู่ นะฮะ เนี่ยฮะสภาพโดยทั่วไปนะครับนี่ ก็เนี่ยมีหลายราคานะครับเลือกเอาไปซื้อไปขายไปอะไรกันได้ครับสิบบาทก็มียี่สิบก็มีเนี่ย นะฮะ สามสิบก็มีเนี่ย ผ้าก็จะสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ สวัสดีครับคุณเจฟฟาดี้นะครับสวัสดีครับ Hello สวัสดีครับ